สวัสดีครับจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ อ้าวก่อนจะไปดูลาวพัฒนา กับฝากคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาดังต่อไปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ มาเบิ่งกันนะครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนา โอ้เขียนผิดเลยนะล่าง ชุดบนนะครับบน บนวิ่งลูด ซี กับหานะครับแต่เด่นที่ ซี นะครับวิ่งลูด อ่าจับคู่กับ สอง ซี สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สาม ซี สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ดนะครับ สี่ ซี สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ดนะครับ แล้วก็ ชุดที่มักนะครับก็คือมี สี่ ห้า สาม ห้านะครับแล้วก็ สี่ เจ็ด สี่ สี่นะครับ มี เอฟ ซี มาตัวใดก็จัดเลยครับ อันนี้คือชุดบนอันนี้ชุดบนล่างนะครับชุดบนล่าง ชุดบนล่างนะครับ ชุดล่าง เป็นยังคืออาจารย์นครเพ็ญ ฟันหกงวดเมื่อกี้นี่ครับนี่ครับสูตรนะครับนี่ครับเลขหกนะครับ บานนี้งวดนี้ เขียนผิดนะครับมันต้องเอา เจ็ดศูนย์หนึ่งอยู่หลักหน่วยนะครับอันนี้ ก็ว่าเป็นยังนะครับคือว่า ได้เขียนไปแล้วนะครับ มันกลับกันนะครับ คือว่าแปดเก้าศูนย์นี่จะจะอยู่ อยู่หลักสิบนะครับ คือจังสมมุติว่า หนึ่งแปดนั่นสิกับแปดหนึ่งนะครับก็บ่เป็นยัง เอฟ ซี ก็ต้อง ต้องซื้อกลับนะครับ คือจังสิ สี่ หนึ่ง สี่จังสิให้เป็นสี่หนึ่งนะครับ เพราะว่าสูตรสูตรนี่เขียนกลับนะครับ สูตรเขียนกลับ อันนี้อันนี้ชุดล่างนะครับอันนี้เป็นชุดล่าง ล่าง ล่าง เอาให้เป็น หลักสิบคือแปดเก้าศูนย์นะครับ หลักหน่วย เจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับหลักหน่วย มันกลับกันนะครับมันกลับกันถ้าถ้าเฮ็ดไปมันก็สิสับสนนะครับก็คือ เดี๋ยวนี้เนาะก็คือเอาให้เป็น แปด เจ็ด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้าเจ็ด เก้า ศูนย์ เก้าหนึ่งนะครับ บ่ได้กลับตั้งแต่ศูนย์ศูนย์นี่แหละครับ ศูนย์ศูนย์ อ่า ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่งนะครับ อันนี้คือตรงตัวตรงตัวนะครับ ตรงตัว เอาเพียงใด เอฟ ซี วิ่งลูดล่างให้วิ่งหนึ่งนะครับวิ่งหนึ่งล่าง วิ่งที่เลขหนึ่ง บน วิ่งลูดสี่กับห้า นะครับบน ล่างวิ่งที่เลขหนึ่งนะครับ อ้าวชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เอฟ ซี มักจักตูบอถัดชอบก็จัดขัดก็ผ่าน อ้าวท้ายนี้กะอาจารย์นครเพ็ญกะ ขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะครับสวัสดีครับ